I'm from a place where the city don't sleep. Ruthless kids just roaming the streets. Parents just trying to make ends meet. Poverty everywhere, yeah, it gets deep. They're living for the weekend, wasting a week. Outside therapy, talk is cheap.
ในรถสามารถทำรายละเอียดเสียงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สู้ได้เลย ไปด้วยกันเข้ากันหมดเลยทุกอย่างคืองานศิลปะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่การติดเครื่องเสียงธรรมดาแล้วครับ
ครับ
อันนี้เฮีย
ก็ทำให้สมกับที่ลูกค้ามอบความไว้วางใจให้เรา
ไว้วางใจ
จัดระดับ super high-end ให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
So much privilege, so much indulgence, yo, everywhere.
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียพลโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คันนี้สีเตะตาผมมากๆเลยเฮียเราอยู่กับรถอะไรครับเฮีย
<laughs> ครับ คันนี้เป็นรถ Lexus เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย
อ่า
นะครับ สีสวยมากนะครับสีส้มแบบสดมากๆนะครับแต่งเต็มทั้งคัน
สวยมาก เปลี่ยนแมนนี่ ที่เตะตากว่านี่เลยเฮีย
ครับ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
คันนี้เป็นแชมป์งานแข่งขันเอมม่าสนามล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
อืม
คันนี้ได้แชมป์รุ่นท็อปสุด
ครับโห
แชมป์ King of Sound นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์รุ่น E Unlimited นะครับ คือได้ที่หนึ่งถึงสองรางวัล
อ่าสองถ้วยเลยโอ้โห
ใช่ครับ
แจ่มมากเลยครับเฮีย แล้วก็ทำไมคุณลูกค้าถึงอยากทำรถไปแข่งเหรอครับเฮีย story คุณลูกค้าเป็นยังไง
ครับ คือลูกค้าท่านนี้เป็นนักเล่นเครื่องเสียง
อ่ะเป็นนัก
ทั้งในบ้านนะครับ แล้วก็
อืม
ในรถยนต์เล่นมานานนะครับพอลูกค้าแต่งรถคันนี้เสร็จเนี่ยภายนอกสวยแล้ว
ครับผม อืม
ก็อยากได้ภายในเนี่ยที่มีระบบเสียงที่แบบสุดในรถนะครับ
โอ้โห ครับเฮีย
ก็ได้เข้ามาปรึกษา
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็ได้มีการจัดเซต
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรามีทำรถลักษณะระบบใหญ่ขึ้นมาคันหนึ่งเป็นรถแจ๊สที่คุณไบร์ทมาถ่ายทำนะครับ
เป็นรถแข่งอ่า ครับอ่าครับผม
ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยก็ได้ใส่เป็น system ใหญ่
อ่าครับ
ก็เลยได้เชิญลูกค้าให้ลองฟังดูปรากฏพอฟังปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกค้าชอบในน้ำเสียงมากๆ
อ่า ติดใจเลยอ่ะ
ก็เลยอยากได้ระบบเสียงแบบจัดเต็มแบบ
อ่า
คันตัวอย่าง
ครับเฮีย
นะครับที่เราใช้แข่งเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
นะครับ ก็เลยมาสู่ระบบเสียง high-end ของรถคันนี้นะครับ
โห จัดเต็มแน่นอนทุกคนเนี่ยสองถ้วยตรงนี้การันตีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็คันนี้จะติดตั้งเลือกใช้สินค้าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจาะกันดีกว่าครับ
ครับ
รถแชมป์ขนาดนี้เนี่ยผมอยากรู้แล้วว่าลูกค้าเลือกใช้สินค้าอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ระบบในรถนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวเครื่องเล่นเลย
อืม
นะครับ ตัวเครื่องเล่นของรถคันนี้มีสองระบบ ก็คือระบบที่ใช้ดูความบันเทิงทั่วไป
ครับเฮีย อ่า
YouTube อะไรสมัยนิยมต่างๆเนี่ยก็
ยังคงความเป็นรถบ้านอยู่
ใช่ ก็คือเป็นจอ Android ขนาด สิบสอง นิ้ว
อ่า ครับผม
นะครับติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งบนแดชบอร์ด
อ่าตรงนั้นเอง
นะครับแล้วเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่งไอ้ตัวนี้คือเรื่องของรายละเอียดเสียงแล้วนะครับก็ใช้เป็น
ครับ อืม
Alpine
ครับ
รุ่น เก้าเก้าศูนย์ เป็นรุ่นท็อปสุด
อ่า
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเรือธงของเขาเลยที่แบบให้คุณภาพเสียงที่ถ่ายทอดออกมาได้ธรรมชาติสมจริงมากๆนะครับ
อ่า ของ Alpine เลยผมแล้วผมเห็นเฮียเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยกับรถแข่งหลายตัวแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่
อ่า work เค
ใช่เสียงดีครับครับอันดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับ
ครับผม ครับ
ระบบเสียงของรถคันนี้เลือกใช้ของ Micro Precision รุ่น Z Studio นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเช่นกันตัวนี้ก็เป็นลำโพงที่ถ่ายทอดรายละเอียดเสียงได้ไพเราะมากนะครับก็เป็นลำโพงในฝันของนักเล่นเครื่องเสียงหลายๆคนนะครับ
อืม ครับผม
โดยตัวขนาด หก นิ้วครึ่งเนี่ยติดตั้งบริเวณประตูนะครับโดยเราออกแบบเป็น
ครับผมอา
spacer ขึ้นมานะครับ
ครับ
ที่เราเห็นเงาโค้งเข้ารูปตรงเนี้ย
อืม
ตัวนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่ ภายในเนี่ยก็จะมีการประกบ
ครับ
spacer เช่นกันคือประกบสองชั้นเป็นแซนด์วิช
ครับ อา
เพื่อให้ความแข็งแรงเนี่ยได้รับความแข็งแรงมากที่สุด
ครับ
เพื่อให้ลำโพงที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยได้เบสที่คมกระชับไม่สั่นคลางนะครับ
ผมว่าข้างในตัวงานติดตั้งเนี้ยน่าจะต้องกระชับมากๆใช่
ต้องแน่นหนามากๆนะครับโดยเฉพาะประตูเนี่ยมีการ damp ถึงสามชั้นเลย
โอ้โฮ
คือ damp ประตูด้านนอก
ครับเฮีย
ด้านใน damp บริเวณแผงแผงตัวนี้ทั้งแผงเลยนะครับนี่สังเกตเราเคาะนี่จะแข็งแรงมาก
เฮีย โอ้เหรอ อาปกติรถอ่ารถบ้านเนี่ยก็จะแดมสองชั้นก็โอ้โฮ
อ่า ใช่ตัวนี้สามชั้นเลยนะครับ
อึบแล้วอะอันนี้สามชั้นน่าจะแบบ
ใช่ครับ
ลำโพงนี่ทำงานแบบอื้อฮืออย่างแน่นเลยเฮีย
จะออกมาแบบนิ่งแล้วก็กระชับไม่สั่นคลางนะครับ
อานี่แหละครับรถแชมป์ครับผมเฮีย
ครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางและแหลมติดตั้งลำโพงเสียงกลางนะครับ ขนาด สี่ นิ้วไว้ตรงบริเวณแดชบอร์ด
ครับ ครับผม
นะครับ สังเกตก็เราจะทำองศาเอียงเพื่อให้มิติเสียงเนี่ยมันหลุดออกมาด้านหน้าได้ดีนะครับ
อืม
แล้วก็ตัว tweeter นะครับ
สิ่งครับผมเฮีย
ติดตั้งบริเวณเสา A
เสาเอนี่ตรงนี้
โดยทุกอย่างของเสา A เนี่ยเราสร้างขึ้นมา tweeter ทั้งสองข้างเนี่ยมีการปรับระดับองศา
ครับ
ไอ้นี่สำคัญมากๆนะครับคือระดับองศาเนี่ยมันจะได้ตำแหน่งที่เราสามารถนั่งฟังแล้วเสียงลำโพงทั้งสองข้างเนี่ย
อืม ครับ
เข้ามาหาหูเรานะครับ
อา
ให้ได้โฟกัส
ครับ
ที่สมจริงนะครับได้มิติที่ดี
ครับผม คือไม่ใช่ว่าติดติดไปงั้นก็ไม่ได้แบบติดตรงไหนก็ได้ก็ไม่ใช่
ใช่ ใช่ เพราะเพราะงานแข่งขันเนี่ยมันสำคัญตรงนี้ว่าการถ่ายทอดออกมาลำดับชั้นของเสียง รายละเอียดการแยกแยะระหว่างลำโพงซ้ายลำโพงขวาเส้นจะถ่ายทอดออกมาได้ตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
การหันทิศทางนี่มีผลมากนะครับ
เฮียรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอย่างงี้
ก็จากประสบการณ์เรานะครับ
ประสบการณ์
เราทำรถแข่งมาหลายปี แล้วก็ทำระบบเสียงชุด
อา
high-end มาก็หลายสิบปีแล้วนะครับ
อา
เราก็จะรู้ถึงตำแหน่งหันทิศทางแบบไหนที่จะได้ตำแหน่งออกมาสมจริงมากที่สุดครับ
อืมเสียงเครื่องดนตรีต่างๆเวลาเราฟังเนี่ยโอ้โฮเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตเลยทีนี้เฮีย
ใช่ เพราะว่าเวทีต่างๆเนี่ยงานแข่งรายละเอียดจะเยอะมากนะครับ เสียงไหนอยู่ตรงไหนลำดับชั้นสูงต่ำตื้นลึกอะไรพวกนี้มันจะมีผลต่อต่อเสียงทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อืม เวลาแข่งเนี่ยผมเห็นเขาจะมีไฟล์เพลง test หรือสักอย่างเฮียแล้ว surround ของเสียงงุ้งงิ้งๆไปหมดเลย
ใช่ อ่า <laughs> เป็น สิบเอ็ด track ที่ออกแบบมาสำหรับงานแข่งขัน
ครับ
นะครับ ครับผม
อาโอ้โฮเจ๋งมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าแค่เราทำ
อ่า
spacer ทำไม้ยัดลำโพงเข้าไปยัดลำโพงเข้าไปเอาดังเอานี่นั่นน่ะไม่ครับมันมี
ครับ
detail ที่เยอะมาก
ใช่ detail เยอะมาก
เวทีเสียงเอยความแน่นความการทำงานของลำโพงเวลาเขาสั่นเนี่ยเราทำไงให้เขาสั่นน้อยที่สุดโอ้โฮมัน
<laughs>
สมแล้วที่เฮียได้แชมป์มาแบบโอ้โฮหลายสมัยหลายสนามมาก
ครับ ครับ ครับ
ครับผมอะไปกันต่อดีกว่าเฮียครับผม ครับเฮียโอ้โหแน่นๆเลยอันนี้เท่มากแน่นๆเลยโอ้ผมเริ่มไม่ถูกเลยครับเฮียเฮียจัดให้หน่อยสักหน่อยครับเราเริ่มควรเริ่มจากตรงไหน
ครับ ครับ ก็ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของเรานะครับ ที่เราได้ดีไซน์ให้กับรถคันนี้ เป็นรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เหมือนใครอ่ะมันไม่เหมือนใครอ่ะมีคันเดียวอ่ะเฮียอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ครับมีคันเดียว เริ่มต้นด้วยวางดีไซน์ sound concept นะครับ
ครับ
ที่เราเน้นแบบภายในสีสันต่างๆเนี่ย
อืม
รับกับตัวรถเส้นสายสีสันในทุกสัดส่วนนะครับ
ครับเฮีย
ก็เราได้จัดวางตำแหน่งแต่ละชิ้นอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ
ครับ
ได้อย่างลงตัวนะครับ
อ่าอย่าง
เริ่มต้นด้วย power amp นะครับเป็น
ครับผมครับผมเฮีย
microprecision
ครับ
รุ่น ซีรีส์เจ็ด
อ่าซีรีส์เจ็ดเลย
ที่เราได้ติดตั้งเข้าไปถึง แปด เครื่อง
ครับผมทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้เฮีย
แอมตัว คือแอมตัวนี้มันเป็นแอมรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเป็น
ครับ
monoblock
อ่า monoblock
แอมหนึ่งตัวขับลำโพงได้หนึ่งดอก
อ่าเท่านั้นเลยเหรอเฮีย
นะฮะ ตัวต่อตัวเลย
โอ้โห
นะครับอย่างระบบรถคันนี้เราใส่กลางแหลมหกดอก ก็คือใช้
อ่า
power หก ตัวขับแยกอิสระ
อ่า
การปรับจูนคืออิสระหมดเลย แล้วก็สองตัวด้านล่างเนี่ยก็เราเอามา bridge ให้ได้กำลังเพิ่มขึ้น แล้วก็นำมาขับซับวูเฟอร์ของ Gladen รุ่น
อ่า
Zero ขนาด สิบสอง นิ้ว
เลยอ่ะเฮีย
โดยออกแบบเป็นตู้สูตรนะครับ
ครับ
ที่ใช้ไม้หนาถึง ห้าสิบ มิล ออกแบบตามสูตรของลำโพงเลย
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นความถี่ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะลงลึกกระชับ แล้วก็เร็วสมจริง
อืม โหเบสนี่
เบสเนี่ยสามารถกลมกลืนกับคู่หน้าได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้โหผมว่า
นะครับ
ถ้าเปิดฟังดีๆเนี่ยกำลังเบสเนี่ยผมว่าขนเราเนี่ยรู้สึกได้เลยนะเฮีย
โอ้เบส deep bass ดีมากคันนี้
ซึมเลยซึมเลยเลย
ยิ่งเร่งดังยิ่งสนุก
โอ้โหแล้วแน่นๆเลย
ครับใช่ครับ ออกมาแน่นกระชับ
งั้น
เป็นดีไซน์ที่เราต้องออกแบบใส่อุปกรณ์ที่มีมากชิ้นเนี่ยให้มันลงตัวกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ
โอ้ อย่างมุมพวกองศาพวกเนี้ยต้องประสบการณ์จริงๆเฮีย
ครับ โอ้ต้องมีการวัดแล้วก็มีการออกแบบก่อนติดตั้งกันพอสมควรเลย
อืม
เราเน้นดีไซน์ที่ว่าให้มันกลมกลืนกับภายใน
อ่า
มากที่สุด แล้วก็ให้มันรับกันระหว่างแอมป์แปดตัวครับ
ไปเคยเห็นเนี่ยครับเฮียเครื่องเสียงบ้านเนี่ยราคาเป็นล้านเลยนะ
ครับ
เขาต้องเป็นลำโพงตัวใหญ่ๆเหมือน theater เลยอันนี้ก็คือให้คุณภาพใกล้เคียงกันไหม
โอ้โห ผมว่าชุดระบบเสียงรถยนต์ในปัจจุบันเนี่ยนักฟัง high-end หลาย ๆ คนจากบ้านมาฟังเนี่ย
ครับ
ยกนิ้วให้ว่า
โอ
ใน้รถสามารถทำรายละเอียดเสียงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สู้ได้เลย
ทั้งๆที่ข้อจำกัดในรถมีมากมาย การนั่งก็ไม่ได้มีห้องใหญ่เหมือนในบ้าน แต่
อ่า
รายละเอียดเสียงที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยนั่งฟังต้องเป็นชุดในบ้านที่เป็นระดับ
สูสีเลย
audiophile ด้วยนะครับครับ
อ่าแล้วถ้าชุดในบ้านนี้ต้องมีการบุผนังนะเก็บเสียงหลายอย่างอันนี้คือเคลื่อนที่ได้ด้วยโอ้โหแต่เฮียทำถึงจริงๆนะครับเฮีย
ใช่ใช่ <laughs> เคลื่อนที่ได้ นะครับ ในอุปกรณ์ในส่วนอื่นนะครับก็จะมี
ครับผม
processor
นี่มอสโคนี่
จากเครื่องเล่นมาเข้า processor
ครับ
Mosconi นะครับรุ่นแปด
ครับผม
to สิบสอง
อืม
ซึ่ง processor รุ่นนี้ก็ได้รับรางวัล
สวยเลย
อี เอส เอ Award คือเป็น processor ยอดเยี่ยม
อ่า
นะครับของทางค่ายยุโรปเลยนะครับ
อ่า
ด้านบริเวณซ้ายแล้วก็ขวาของเราเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์แผงฟิวส์
ครับ อ่า
นะครับ ซึ่งส่วนนี้มีส่วนสำคัญนะครับในเรื่องการส่งสัญญาณไปเข้าเครื่องอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ
ครับ ครับ มีความปลอดภัยด้วยเฮียตัวนี้
ครับ แล้วก็มีส่วนสำคัญในเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ครับ ไม่ว่าจะมีเอฟเฟกในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะ protect นะครับ ในฟิวส์ที่เรียงรายอยู่ตรงนี้ โดยขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นชุด ground
ครับ
ด้านซ้ายนะครับจะเป็นชุดไฟ สิบสอง โวลต์
อ่า
ซึ่งเราจะมีฟิวส์นะครับ ซึ่งฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ของ Harmonic Harmony
อืมชื่อเท่เชียว
เป็นฟิวส์ระดับ super high-end เลยนะครับที่
<laughs> ครับผม
สามารถที่จะให้สัญญาณไฟเนี่ยผ่านไปได้อย่างมีคุณภาพ
อ่า
ตัวนี้มีผลต่อเสียงมากๆนะครับ การเลือกอุปกรณ์ที่ดีแต่ละชิ้นเนี่ย
อ่า ครับ
มันส่งผลต่อเสียงที่ถ่ายทอดออกมาในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ
ไซส์ของสายก็มีผลทุกอย่าง
ใช่ สายก็เราจะใช้เกรดศูนย์นะครับ เดินจากแบตมาเข้ามาผ่านชุดฟิวส์ออกไปเป็นเกรดสี่นะครับ
ครับ
เกรดสี่เนี่ยแต่ละเส้นก็ไปเข้าแอมป์แต่ละตัว
อา
นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังไฟเนี่ยจะสมบูรณ์มาก
อา
จะออกมาแบบเสถียรแล้วก็ไม่ว่าจะเร่งหนักเร่งเบานะครับไฟในเมื่อเราส่งพลังมาเต็มที่แล้วเนี่ยแอมป์ก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
ครับ อืม โอ้โฮ มีเหตุมีผลทุกอย่าง
ครับ
ของทุกชิ้นที่อยู่ตรงนี้ได้ใช้หมดเลย
ใช้หมดเลย
ระบบเนี่ย เฮียเนี่ยคิดมาดีมาก ระบบการทำงานร่วมกันของพวกเขา
ใช่
อ่า ทีนี้ผมอยากมาเจาะงานติดตั้งซะหน่อยเฮียสวยงามมาก
ใช่ ครับ
ต้องบอกว่าเปิดท้ายมาเนี่ยมันเตะตา
<laughs>
เพราะว่า
ครับ
ชิ้นงานข้างในเนี่ยร้านเราทำหมดเลยนะครับ แล้วก็มันเหมาะสมกับ <laughs> สีเนี่ย มันเหมือนกันมาก
ตัวนี้ก็คิดกันอยู่นานว่าส่วนไหนจะใช้สีอะไรที่จะให้มันออกมา
ลงตัวที่สุด
กลมกลืนกับภายในแล้วก็ตัวรถแล้วก็ product มากที่สุด
ที่สำคัญคันนี้ครับเฮีย งานดีไซน์งานติดตั้งที่ผมเห็นว่าเป็นจุดเด่นมากๆเนี่ยเนี่ยพวกโลโก้พวกเนี้ย
ครับ
อันเนี้ย
ตัวโลโก้ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าเรามองไกลๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆเนี่ย
ไม่มีอะไร ปึ๊บ
นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นอะคริลิกใส
โอ้โห
นะครับแล้วใช้เลเซอร์ตัดเป็นตัวเลย
สวยอะ
Rocket Sound เป็นตัวนะครับ นะครับ แล้วก็เอามาเจาะฉลุ
ครับ
แล้วก็ซ่อนไฟด้านหลังเป็น backlight ให้แสงลอยออกมา
อ่า
ซึ่งโลโก้ลักษณะแบบนี้ก็มันจะดูแล้วมีมิติ
ครับ
นะครับ ลูกค้าจะชอบมากๆในส่วนนี้นะครับ ที่เราดีไซน์ให้
ใช่ครับ แล้วก็ด้วยฟอนต์ด้วยอะไรมันดู
นะครับ
high-end ไปหมดเลยมัน
ครับ
อันเนี้ยมันลงตัวจริงๆครับเฮียแล้วก็มันยังมี
ครับ
texture ที่มันเป็นแบบโหนูนออกมาไม่ใช่แค่แบบอ่าเป็นไฟ
ครับ แล้วก็อย่างโลโก้ด้านล่างเนี่ยนะครับ Product เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ติดนะครับ
เออนั่นมันเหมือนขรุขระขรุขระด้วยคืออะไรครับเฮีย
คือเป็นเลเซอร์เจาะเข้าไปในตัวอะคริลิกเลย
โอ้โห
แล้วก็ทำสีทำสีภายในตัวโลโก้ซึ่งสีเนี่ย
แล้วเขามีสี
สีตัวนี้เนี่ย
สีบรอนซ์เงิน
มันจะล้อบรอนซ์เงินมาล้อกับขอบข้างๆทั้งหมดที่เป็นบรอนซ์เงิน
โอ้อันนี้นี่นี่นี่เป็นสีบรอนซ์เงิน
นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ วิ่งไปนะครับ มาสู่ขอบ power amp แล้วก็วิ่งเข้าตัวหนังสือนี่จะเป็นสีเดียวกันหมดเลย ซึ่งสีเหล่านี้ชุดนี้มันได้มาจากคอนโซลหน้า
อืม
นะครับ ซึ่งมันออกสไตล์บลอนด์ทองเหมือนกัน
อ่าอ่าใช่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 
นะครับมันก็จะล้อมาถึงข้างหลังเลย
โอ้โห
นะครับ สีดำสีส้ม
การเก็บงานนะ
นะครับ ก็ล้อกับรถนะครับ ให้
โอ้
สไตล์แล้วก็ดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยมันดูแล้วสะอาดตาเนียนนะฮะในทุกจุด
ครับ อ่า ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งคันเลยเฮีย
ใช่
โอ้โห
โดยขอบรอบๆเนี่ยหลังจากเราติดตั้งแอมป์แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจบเลยนะครับเราจะทำยังไงให้ชิ้นงานเนี่ยเราออกมาดูโปร่งใส
ครับ อืม
เห็นรายละเอียดการติดตั้งทั้งหมด
ครับ
นะครับ เราก็เลยได้โชว์สายนะครับ การเข้าสายของแต่ละชุดเป็นสาย ground สาย สิบสอง โวลต์ สายลำโพงต่างๆนะครับ
ครับ
โดยด้านข้างเนี่ยเรามี protect อีกชั้นหนึ่งด้วยอะคริลิก นะฮะอะคริลิก
เออใช่ใช่ใช่
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะป้องกันพวกอุปกรณ์ต่างๆไปโดนนะครับ
อ่าหรือแบบ
ก็จะมีอะคริลิกทั้งตัวส่วนของ power amp นะครับส่วนของฟิล
นี่ทั้งหมดเลยข้างล่าง
นะครับฟิลฟิลหลักแล้วก็เป็น processor
ครับผมแล้วก็ตัว processor เนี่ยเฮียยังเก็บ detail แบบมีไฟทำให้ดูเหมือนเขาลอยอยู่
<laughs> ใช่ ใช่ก็คือ
มีไฟแอล อี ดี ข้างล่าง
ใต้ของตัว product ทุกตัวก็จะมีไฟแอล
ครับผม
อี ดี นะครับเพื่อให้
โอ้สวยมาก
ชิ้นงานเนี่ยดูเป็นสามมิตินะครับ
นี่รอบ sub เองก็มีเลยหนึ่งวงสวยงามมาก
ใช่ โดยรอบเนี่ยเราพ่นเป็นสีจริงหมดเลยนะครับ
อ่าสวย
ใช้เป็นสีจริงหมดเลยนะครับซึ่งให้ความเงางามแล้วก็คุณไบรท์ได้มีโอกาสเข้ามาส่องใกล้ๆแล้วเนี่ยอยากก็อยากให้คุณไบรท์หาจุดติของเรื่องงานนะครับการเข้ามุมต่างๆนะครับ
มาก ครับเฮีย มันพอดีไปหมดแล้วเฮียมันมันไม่ได้เลยโอ้โหนี่ผมได้จับเป็นบุญมือซะหน่อยนะ
<laughs> ครับ ครับเพราะว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่องนะครับการประกบช่องต่อต่างๆเนี่ย
มันพอดีหมดเลยครับเฮีย
นะครับตรงนี้มันจะไม่มีแบบว่าร่องให้เห็นเลยนะครับมันจะประกบและแบบสนิทกันเป๊ะ
ครับเนี่ยอย่างตรงนี้โอ้โหมันมันพอดีหมดเลยอ่ะมันคือการวัดที่สมมาตรที่สุดเลย
นะครับ คือผสมผสานระหว่างอุปกรณ์ใหม่เข้ากับวัสดุภายในรถ
ครับ
ให้เป็นเนื้องานเดียวกันอย่างที่เราดูเนี่ยเราไม่ได้ทำใหม่ทั้งหมดนะครับส่วนด้านในเนี่ยเราทำใหม่หมดแต่ซึ่งขอบเนี่ย
อืม
original จากโรงงาน
อ๋อนี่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 
ครับ
นี่
เราจะทำอย่างไรให้ชิ้นงานใหม่มันดูกลมกลืนแล้วก็สนิทไปกับโครงสร้างรถเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องเอ่อมาใช้เทคนิคในการดีไซน์กันนะครับ
โอ้นี่สีมันไปด้วยกันเข้ากันหมดเลยทุกอย่างคืองานศิลปะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่การติดเครื่องเสียงธรรมดาแล้วครับอันนี้เฮีย
ก็ทำให้สมกับที่ลูกค้ามอบความไว้วางใจให้เรา
ไว้วางใจ
จัดติดตั้งระบบเสียงระดับ super high-end นะครับ
ครับ
เราก็ต้องมอบงานติดตั้งที่เป็นระดับ super high-end ให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ
ให้เลยเฮียคันนี้สุดยอด ครับ สุดยอดมากเลยครับเฮียโอ้โหทั้งเซตหน้าเซตหลังเนี่ย high-end ไม่บกพร่องเลยแถมงานติดตั้งแต่ละจุดเนี่ยเรียบเนียน
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหเก็บงานโหดมากด้วยประสบการณ์ของเฮียนั่นเองนะครับ
ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบระบบเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด high-end หรือว่าชุดเริ่มต้นนะครับ
อืม ครับ
จากประสบการณ์เรา สี่สิบ ปีที่เปิดทำการมานะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับคุณลูกค้านะครับที่สนใจที่จะติดตั้งเครื่องเสียง
อืมอืม ครับ
นะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ไพเราะคุ้มงบประมาณ
อืม
ในทุกๆเซตนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับ
ครับผม หลายท่านเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นรัชดาอาจจะเห็นว่าโอ้ร้านใหญ่แพงนี่เลยเฮียเฮียบอกเลยว่า
คือเราอะเติบโตขึ้นมาจากระบบเสียงชุดเล็กๆเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
ในปัจจุบันนะครับเราก็ยังยึดถือแล้วก็เรียกว่าในลูกค้าที่ให้ความอุปการะคุณเราก็ยังมีชุดเล็กๆที่จะบริการโดยชุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากหมื่นเศษๆเท่านั้นเองนะครับจะเป็นหลักหมื่น
ครับผม อืม อืม
หลักแสนนะครับ
หลักล้าน
หรือว่าหลักเท่าไหร่นะครับ
อ่า
เราก็ยินดีที่จะบริการแล้วก็ให้ลูกค้าได้รับความคุ้มค่ามากที่สุดกับ
อ่า
ลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรานะครับ
ครับผม
บริการใหม่ของเรานะครับก็เราก็มีเปิดบริการในเรื่องเรื่องการ
ครับ
wrap รถด้วยอย่างคันนี้ก็มีการ
อ่า
wrap รถทั้งคันด้วยฟิล์ม
ครับผมเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ก็มา wrap มาแล้ว
พีพีเอฟ อ่าเฟอร์รี่แลมโบเข้ามานะครับนะสังเกตสีส้มเนี่ยจะเงา
อ่า อ่ามันจะเพิ่มความฉ่ำนะเฮีย
กว่าปกตินะครับเพราะว่ามีการ wrap ทั้งคันด้วย
เพิ่มความฉ่ำแล้วก็ปลอดภัยด้วยขับตามรถบรรทุกอย่างเงี้ยหินดีดเงี้ยโอ้ครับผมครับก็หากท่านใดนะครับมีรถรุ่นใดก็ตามสนใจอยากมาอัปเกรดเครื่องเสียงเริ่มรู้สึกว่าเครื่องเสียงเดิมเนี่ยไม่ตอบโจทย์แล้วเฮียหรือว่าจอเดิมๆในรถเนี่ยมันแหมต่อ
นะครับ ใช่ ครับ ใช่ครับครับ ครับ
Apple CarPlay ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้นี่เลยมาหาเฮียพลครับผมที่ร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับเฮีย
ครับ ครับ ก็ตั้งอยู่ถนนรัชดาครับ อยู่บริเวณหัวมุมปากซอยรัชดา สามสิบหก อยู่ตรงข้ามกับกรมอัยการสูงสุดครับก็สำคัญคือที่จอดรถเราสะดวกมาก
อ่า โอ้โหสบายแน่กว้าง
นะครับเรามีที่รองรับรถแล้วก็ที่รองรับลูกค้าแบบสะดวกสบายมากเลย
นี่ ใครเนี่ยอยากโทรตรงเลยเฮียคุยกับเฮียนี่
สายตรงเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด ห้า สี่ เก้า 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 ครับ
ครับผมหรือ
ก็ยินดีให้กับปรึกษาครับครับ
ครับผมหรือว่า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 นะครับผมก็จะเป็นพี่ๆทีมงานเซลล์ที่อยู่ที่นี่นะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้เฮียไปพักดีกว่านะครับผมครับข้อมูลแน่นมากสำหรับวันนี้ครับเฮียขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ